สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet Oppo และ Intel
สวัสดีครับ พบกับ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้อยู่กับผมครับนัท MyStery ครับ ก็ผมมากับ เคสอีกแล้วครับ เคสวันนี้เนี่ยเป็นเคสจากทาง Cooler Master ครับ ในซีรีส์ N-Series นะครับ ซีรีส์ N-Series จะพูดทำไมให้มัน กลับไปกลับมานะครับ ก็ในรุ่น N300 นั่นเองนะครับ เป็นเคสขนาด Mid-tower นะครับ มาพร้อมกับดีไซน์เรียบง่าย สีดำดูดุดันนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูเลยดีกว่าว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เคสตัวนี้จะมีอะไรที่เป็นทีเด็ดบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยดีกว่า ด้านหน้าครับ นี่เลยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหน้ากากนะครับ เป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นแบบเรียบง่าย หน้าตาก็ เป็นสไตล์ของทาง Cooler Master เขานะครับ ด้านหน้าจะเป็นตะแกรง ช่องรังผึ้งเล็กๆนะครับ มีโลโก้ Cooler Master อยู่ตรงกลางนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนก็เป็นช่องไดเบขนาด 5.25 นะครับ เป็น ให้มา 2 ช่อง แล้วก็ด้านล่างจะมี 3.5 อีก 1 ช่องนะครับ ด้านบนครับ อันนี้ จะเป็นช่องที่เขา เจาะมาเฉยๆนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ เผื่อไว้เราจะดัดแปลงใส่ USB หรือใส่พอร์ตต่างๆ เข้าไปได้ 2 ช่องนะครับ ถัดมาก็จะเป็นนี่เลยครับ 3.5 มิลลิเมตรไมโครโฟนแล้วก็หูฟังนะครับ แล้วก็มี USB 3.0 2 พอร์ตครับ ด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะเป็นแถบแววๆหน่อยนะครับ เป็นวัสดุที่คล้ายๆกับ glossy จะดูดีมีดีไซน์นิดนึงนะครับ แล้วก็ปุ่ม power จะอยู่ตรงฝั่งนี้ครับ ต้องสังเกตนิดนึงครับปุ่ม power นะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ปุ่ม ของ S ไม่ใช่ <laughs> reset ครับ ยังจะเล่นนิดนึงก็เอานะครับ อันนี้เป็นในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านล่างมีไหม ไม่มี ด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างอันนี้เป็นทางด้านซ้ายของตัวเคส ถ้าเราหันหน้าเข้ามาจากทางนู้นนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีนี่เลยนะครับ ไม่ทำการบ้านอีกแล้ว ถามว่าอะไร ลอก นี่ อันนี้เป็นหน้าต่าง Windows นะครับ สามารถส่องเข้าไปด้านในคนที่ชอบแต่งเคส เล่นไฟ จะโชว์ว่าตัวเองใช้เมนบอร์ดแจ่มขนาดไหน การ์ดจอขนาดไหน หายห่วงครับ ข้างบ้านมาส่องนี่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกใสนะครับ ฝาก็จะเป็นเหล็กนะครับ SECC นะครับ อีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นช่องตะแกรงรังผึ้งนะครับตีโป่งออกมาหรือปั๊มนูนออกมาขนาดประมาณเกือบๆ1เซนติเมตรครับวัดจากระยะสายตานะครับก็สามารถติดตั้ง พัดลมนะครับขนาด12เซนได้1ตัวตรงนี้นะครับ ทีนี้ ด้านบน เอาแบบนี้เลยดีกว่า ด้านบนเนี่ยก็สามารถติดตั้งพัดลม 12 เซน2ตัวนะครับหรือหม้อน้ำ2ตอนเป็นช่องตะแกรงรังผึ้งเหมือนกันนะครับเรียบง่ายไม่มีตีโป่งไม่มีปั๊มนูนแต่อย่างใด เรามาดูด้านในกัน เร็วไหมวันนี้เร็วไหมนั่นไง เดี๋ยวลืม วางไว้นี่ จำไว้ด้วยนะผมวางไว้นี่นะ เดี๋ยวลืมกัน นะครับ เปิดออกมาง่ายๆ ด้านใน แกะสองฝั่งเลย ไป ออกมา นี่ มาแล้ว ด้านในครับ ด้านบนนะครับจะเป็นช่องสำหรับเสียบไดเบขนาด 5.25 นิ้วเนี่ย2ช่องนะครับเป็นล็อกแบบง่ายๆนะครับบิดล็อกไม่ต้องขันน็อตด้านล่างก็จะเป็นขนาด 3.5 นิ้วนะครับให้มา 1 2 3 4 5 6 7นะครับเสียบฮาร์ดดิสก์ได้7ตัวนะครับก็จะมีล็อกง่ายๆเหมือนกัน ด้านในตรงนี้ครับ สามารถติดตั้งเมนบอร์ดขนาดไมโคร ATX แล้วก็ ATX นะครับหายห่วงเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็น power supply นะครับมีสายมาให้ มีสายอะไรบ้างมาดูเลย สายแรกอันนี้ง่ายๆเลยครับสายใหญ่ๆอย่างนี้ก็จะเป็น USB 3.0 นะครับ ถัดมา ที่มันดูเยอะๆนี่ อันนี้ครับก็เป็นสายสำหรับแจ็ค audio นะครับสายไกลๆอันนี้สายยาวๆนี้ก็เป็นอะไรไม่ได้นะครับสาย4พุทธมณฑลครับ นะครับก็เป็นสายของปุ่ม power นะครับไฟ LED hard disk นะครับแล้วก็พวก LED ต่างๆนะครับ power switch ความยาวของการ์ดจอครับนี่เลย32เซนติเมตรสบายมากนะครับการ์ดจอตัวบักเอฟก็สามารถใส่ได้นะครับด้านหลังครับ ช่อง expansion slot ก็จะมี 7 ช่องครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับการ์ดจอตัวใหญ่ๆใครจะคอสไฟล์ก็เต็มที่เลยครับด้านล่างครับอันนี้จะเป็นในช่องของ power supply นะครับติดตั้งอยู่ด้านล่าง ช่องของสายยางชุดน้ำนะครับก็มีมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ต้องเจาะสำหรับคนที่ไม่ใช้งานก็เก็บไว้อย่างนี้นะครับมันจะได้ไม่เป็นช่องโบโบ ด้านหลังของเมนบอร์ดนะครับหรืออีกฝั่งหนึ่งของตัวเคสนั้นนะครับก็จะมีช่องมากมายมาให้ใช้งานกันนะครับช่องนี้เนี่ยสำหรับคนที่จะรื้อถอดชุด CPU cooler นะครับไม่ต้องรื้อเมนบอร์ดนะครับรื้อจากด้านหลังนี้ได้เลยแล้วก็ดึง heatsink ออกไปได้เลยนะครับ ช่องด้านล่างก็สามารถร้อยสายนะครับ ดึงสายจากอีกฝั่งหนึ่งลอดมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อการจัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีตัวร้อยสายนะครับ สามารถจัดเก็บได้นะครับ ช่องโบโบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถติดตั้งพัดลมขนาด 12 เซนติเมตรเนี่ยได้ 2 ตัวนะครับ อันนี้ติดจากในตัวเคสนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อตอนแรกที่ผมบอกว่าสามารถติดตั้งพัดลมได้ที่ฝาข้างมันเนี่ย มันสามารถติดตั้งได้ตัวเดียวนะครับแต่ติดจากฝานี้นะครับ หรือถ้าใครติดจากด้านในแล้วจะติดตัวนี้ก็ไม่ได้แล้วล่ะ มันคงติดกันนะครับ มันจะชนกันนะครับ ก็ต้องเลือกเอาว่าใครชอบแบบไหนถนัดแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งของ ด้านหลังของเมนบอร์ดนะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูว่า เวลาเราประกอบ เมนบอร์ดเข้าไปแล้วการ์ดจอเข้าไปแล้วเนี่ยหน้าตามจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีช่องว่าง ตรงไหนบ้างนะครับ พื้นที่เหลือแค่ไหน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง หลังจากที่ผมได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดขนาด ATX ครับ จากทาง ASRock นะครับ ก็พื้นที่ที่เหลือนะครับ ก็ สามารถเอาไว้ตีบงตีแบตติดแล้วก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่มันจะพอเหรอนะครับ ก็หายห่วงครับเคสตัวนี้นะครับ ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ ด้านล่างนี่เป็น power supply นะครับ ใครที่ใช้ power supply ลูกใหญ่ๆ ยาวๆ ก็สามารถใส่ได้นะครับ ตัวนี้การ์ดจอนะครับ 32 เซนนี่สบายมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัวเมนบอร์ดแล้วก็ถือว่าไม่ติดขัดแต่อย่างใดนะครับสำหรับ Cooler Master N300 ตัวนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเคสจากทาง Cooler Master นะครับใน N-Series ตัวนี้นะครับก็ N300 ตัวนี้เนี่ยมาแบบสไตล์เรียบง่ายนะครับไม่ดุดันไม่หวือหวาอะไรมากนะครับคนที่ชอบแบบเรียบๆเนี่ยน่าจะถูกใจกันไปนะครับขนาดเคส Mid-tower ตัวนี้นะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Cooler Master ประเทศไทยนะครับที่ส่งเจ้า N-Series ตัวนี้หรือ N300 ตัวนี้มาให้เราได้ Review ให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่า N-Series อีกหลายๆรุ่นนะครับน่าจะมาที่เรานะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ